โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกต่ออีกแล้วนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดสส่ก,กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเสียงกรดิ่งกรดิ่งกดิงนะครับผมจะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาแจ้งเตือนและมาบอกต่อทุกคนทุกๆวันนะครับผมอ่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหน ที่อยากได้ทุนฟรีไปเล่นนะฟังดีๆนะครับฟังให้เข้าใจและดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะเป็นการสอนรับเครดิตฟรีไปในตัวด้วยนะครับผมอ่าโดยการวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับรีวิวเกมนะวันนี้จะเป็นเกมอะไรก็ดูในคลิปได้เลยนะครับแล้วก็จะพาไปรับทุนฟรีกันเลยนะค่ายนี้เขามีแจกทุนฟรีให้เล่นกันนะครับผมอ่าส่วนจะเป็นค่ายไหนนะครับและอยากรู้วิธีการรับโคดนะครับผมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับอ่าเราจะมี3ลิงก์ด้วยกันนะลิงก์หนึ่งเลยนะครับผมจะเป็นลิงก์ที่ถ้า เกิดว่าโค้ดเต็มอสามารถติดต่อทีมงานขอรับได้ทันทีเลย1ยูต่อ1วันว่าไปเลยอ่ะลิงก์ที่2นะครับจะเป็นช่องไลฟ์สดนะครับผมมีแจกกิจกรรมทุกวันนะครับจะได้ไม่พลาดในการรับคุณฟรีไปเล่นนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมอ่ะกดซับสไครป์ช่องนั้นไปเลยนะครับและลิงก์ที่3นะครับจะเป็นการเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มพูดคุยนะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมเราจะมีการแจ้งเตือนนะครับอัปเดตผ่านไลน์นะครับผมว่ามีขึ้นไลฟ์ตอนไหนหรือมีแจกโค้ดตอนไหนนะครับผมหรือมีเวลาลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็ ยังสามามรถรู้ได้ก่อนใครแจ้งเตือนได้ก่อนใครไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด, like, ดสั่นก,กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมหรือว่าแอดเข้ากลุ่มไว้เลยนะครับแล้วใครนะครับผมที่ได้รับทุนฟรีแล้วนะครับอย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้อ่าก็ยังไงก็ช่วยกันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจะได้มีทุนฟรีเนี่ยมาแจกกันทุกคนนะครับทุกวันแจกกันเยอะเลยแจกทุกยุทูเลยนะครับผมแล้วฝากติดตามด้วยนะครับรับรองว่าทางเราเนี่ยแจกหนักแจกจริงไม่ม้วนนิ่มไม่ต ไม่เชื่อดูจากคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ผมแนะนานะว่า1ยูต่อหนึ่งสิทธิ์ทำนั้นนะครับเพื่อสิทธิ์ของตัวท่านเองในการเข้ารับนะครับผมอาจจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็อีกอย่างเลยจะได้ไม่เป็นการปิดกั้นโอกาสอื่นให้เพื่อนๆด้วยครับจะได้รับกันทุกคนเล่นกันทุกคนสนุกไปด้วยกันนะครับผมเครดิตฟรีแบบนี้ผมมีแจกทุกวันอ่าสุดท้ายนะครับใครที่ดูคลิปจนจบนะครับผมอุบไปเลยนะผมมีแจกโค้ดท้ายคลิปนะครับผมอ่าใครที่ดูจบนะครับรอรับได้เลยนะครับผมอ่าแล้ว เลยนะครับผมเพื่อต่อขอรับเพิ่มเติมได้ทันทีนะทีมงานเราบริการดีๆอย่างนี้ตลอด24ชั่วโมงเลยโอเคมาลิงก์ขึ้นมาใครดูจบมาเลยครับลิงขึ้นมาอ่ากรอกได้ไหมครับกรอกได้ไหม ถ้าใครกรอกโค้ดไม่ได้หรือโค้ดเต็มนะครับสามารถคลิปที่ลิงก์แรกนะขอรับเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคสุดท้ายนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมกับการแจกคุณฟรีแบบนี้นะครับสาหรับท่านใดที่ได้รับแล้วนะครับอาอย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ให้กําลังใจผมด้วยนะฝากติดตามช่องฝากกดไลค์คลิปฝากคอมเมนต์หรือสักญาลิงก์แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทําคลิปต่อๆไปเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาแจกท่านทุกวันฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ